กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Crew 2 นะครับ EP ที่ 4 เราจะเอาไอ้เจ้าคันนี้ไปทดลองเล่น Community Race ด่านNew York But Highway หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราวันนี้เรามาเริ่มกันเลยอ่ะ ลุย Let's go ESC เลยครับ นี่ New York But Highway นี่ 125.5 กิโลเมตร แล้วก็ World Record อยู่ที่ 18 นาที 44 วิ น่าสนใจนะ เราลองทำลายสถิติไหม น่าสนใจน่าสนใจไป ลุยดีกว่า วันนี้เรามากับKoenigsegg Agera R นะครับผมอัพเต็มแล้วเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะ อาจจะมีสวิตช์เกมอื่นบ้าง ไปเล่นเกมอื่นให้ดูบ้างจะได้ไม่เบื่อกันนะครับผม มีเกมไว้ รออัพทุกคนเยอะเยอะแยะเลย ไปเรามาเล่นด่านนี้กันก่อน ไปเริ่ม อย่างที่ผมเคยพูดไปว่า ซูเปอร์คาร์ไม่จำเป็นต้องกด drift มันก็ได้นะครับ ใช้เป็นการเลี้ยวธรรมดาเอาน่าจะง่ายกว่า เพราะว่าการที่ว่าไป drift มัน ผมไม่รู้ว่าความเร็วมันจะลดฮวบหรือเปล่านะ ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน ไป ลุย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  ถ้าเป็นทางตรงนี่อัดในตัดได้ก็อัดเลยนะครับอย่าไปกัก เล่น community เลยอย่ากักอย่ากักในตัดถ้าเราจะทำ world record ไป นี่ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้ว อันนี้มาทำตามสัญญาที่ว่า ขอไลค์ไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ไป ส่วน ถ้าคลิปนี้คนดูเยอะเดี๋ยวผมเอาเจ้าคันนี้มา ไอ้นี่ให้เดี๋ยวเอามารีวิวให้ เพราะว่าผมก็ถือว่าเป็นรถที่ขับง่ายระดับหนึ่ง ขับง่าย ขับง่าย
ขับง่าย
ผมเพิ่งพูดว่าขับง่าย <laughs> แล้วก็ข้อได้เปรียบของด่านพวกนี้คือ ถ้ายิ่งรู้ทางลัดยิ่งมีโอกาสที่จะ ถึงเส้นชัยได้เร็วแบบมากๆ Community Race เป็นการเล่นแบบว่าของคนที่แบบว่าอยากเก็บเงินจริงๆ เพราะว่า ด่านหนึ่งก็ได้หลายตังค์อยู่นะ แต่ผมไม่แน่เอ้ย โมแต่คุย <laughs> โมแต่คุยไม่ดูทางเลย Community Race คือเป็นการเล่นของคนที่เราอยากจะเก็บตังค์ด้วยพวกนี้ด้วย แต่ก็ มันมีที่ผมบอกด้วยก็คืออย่าง2คลิปแรกก็จะเป็น เล่นด่านพวกฮาร์เลย์พวกนี้ก็ได้ พวกฮาร์เลย์ก็ได้เงินเยอะครับ แต่พวก อะไรนะ พวก ที่เป็นด่านพวกส่งของ Delivery อย่างเงี้ยมัน ก็มีที่ได้เงินเยอะได้เงินหมื่นกว่าขับแค่10กิโลอย่างเงี้ยก็มี ก็โอเคเหมือนกันแต่มันได้แค่หมื่นกว่าบาท แต่ถ้าอยากหาเงินเร็วๆก็เล่นพวกนี้แหละครับ ไปเราห้ามกักห้ามกักมีเท่าไหร่ให้ใส่ให้หมดเลย ในตันเนี่ย กักเสียเวลานะ ไป446 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สวยไหม แต่พอเดี๋ยวสักพักนึงก็เละแล้ว <laughs> ชนเป็นว่าเล่นเลย นี่ไปเดี๋ยวเอาให้ดูภายในกันเดี๋ยว นี่ ภายในครับ ไป ต่อเลยไปต่อ17% 3 นาที 17% ก็ กลางๆไม่ถึงกับดีมาก ลุยลุย จริงๆผม อยากเล่นกับทุกคนมากเลยนะถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่แล้วก็ มี community ก็บอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย อาจจะไปขับรถเล่นด้วยนะครับ เกมนี้ก็ ผมไม่ค่อยแนะนำการ fast travel เท่าไหร่นะเกมนี้แนะนำว่าให้ขับไปเดี๋ยวแล้วก็ชม เมืองชมพวกนี้ด้วยเพราะว่าผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวยอีกเกมหนึ่ง แต่แค่เราไม่สามารถชนคนได้เหมือน GTA นั่นแหละ <laughs> ถ้าใครไปสายแบบชาใจนะ มันชนคนไม่ได้เวลาชนคนแล้วคนมันจะเด้งออก เรามาดูกันว่าด่านนี้เราจะได้เท่าไหร่ มายาวๆเลย มายาวๆ โหน่าจะทำลายสถิติไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย7 นาทียังไม่ข้าม 50% เลยอะ ตรงนี้ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน ผมเชิญเกียร์เยอะเกินไปลงไปเกียร์หนึ่งเลย สักสองก็น่าจะดีกว่านี้ เดี๋ยวออกจากอุโมงค์ลองใช้ไอ้นี่ไหมลองใช้เบรกมือไหม เป็นไง <laughs> เป็นไงล่ะผมเปิด traction control ไว้ Traction control มันทำให้รอบมันไม่ทำให้รถปัด หรือเรียกว่าไงว่ามันทำให้ขับง่ายแหละ <laughs> เข้าใจโค้งรู้จักจังหวะรถอย่างเงี้ยก็ ผมว่ามันก็ไม่ยากนะถ้าคนเข้าใจมันอะ อย่างแฟนผมผมเคยให้แฟนผมลองมาขับเจ้าคันนี้ แป๊บเดียวขับเก่งเลย มันง่ายมาก ไปยาว ชุบ เข้าเลนเข้าเลน พวกทางสีเหลืองชนไป โอเค10 นาที ไม่ข้าม 50% นี่น่าเป็นห่วงเราจะทันไหมเนี่ย แล้วผมไม่เข้าตรงไหนผิดก็น่าจะได้อยู่มั้ง480ยาวเป็น12 นาทีหรือ6 นาที ไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน มันยาก มันยากมาก นี่เอาผ่านสวนน้ำด้วย สวนน้ำ โค้งในไป กินใน กินในไปแล้ว ไป น่าจะไม่ทัน18 นาที 44 วิ ก็ไม่แน่นะ โอ้ เลี้ยวเลยของเขาเนี่ย ไปอัดยาวๆเลย โค้งในโค้งในโค้งใน กินโค้งในเหมือนเดิม โอ้ไม่ทันละ ถ้านาทีละ 10% นี่ไม่น่าทัน เพราะทางมันไกลมาก เดี๋ยวเราจบปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ที่หนึ่งอ่ะที่เร็วที่สุดในด่านเนี้ยเขาใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะด่านนี้ทางลัดค่อนข้างสำคัญมากๆการที่บอกว่าเราลัดไปแล้วเราถึงเร็วขึ้นอย่างเงี้ย ผมอยากรู้มากๆเลย ไป ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ ผมพยายามแล้วครับทุกคน 80% เนี่ยผมมาอยู่เลนสวนเนี้ย วิ่งเลนสวนอับน่ากลัวอยู่นะ วิ่งเลนสวนอับแอบน่ากลัวอยู่นะ โอ้โห น่าจะจบ20 นาทีต้องดูทรง เกือบไปแล้ว โอ้เฮ้ย ไป ยาวๆ 90% ละจะ 90% ละ World Record ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร นั่นเป็นเขาเรียกว่า World Record แล้วกัน <laughs> ไปยาว 91% แต่ผมดูทรงแล้ว World Record เนี่ยอาจ ถ้าด่านฮา ด่านที่แล้วที่ผมเล่นใช่ไหม ที่ใช้ Aston Martin มันอยู่6 นาทีผมคิดว่าด่านเนี้ย ที่หนึ่งของบิลบอร์ดอะของบอร์ดมันอะน่าจะอยู่ประมาณสัก16หรือไม่ได้ก็15เลย จริง ถ้าด่านนั้นอยู่ ที่6 นาทีนะแบบเล่น6 นาทีจบอะ แสดงว่าด่านนี้ก็อาจจะช่ำกว่าเงี้ย มาถึงสะพานละจะจบแล้วจะถึงสะพานละ ชุบ ประกาศบูธเลย20 นาที ซุ่ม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 20 นาที9 วิ ได้ follow เท่าไหร่ follow 12,000แล้วก็ได้เงิน 91,000เหรอ ว่าแต่ได้ของทองเยอะอยู่นะทำมาเล่นไป ได้ของทองอยู่นะเพราะว่าไม่ได้ Find the Golden Blade เหรอ แต่งรถก่อน ทองไหมโอ้ยทองทองทอง ทองครบแล้ว เก็บเงินซื้อมาสรติคลิปหน้าอาจจะได้มา รีวิวเจ้าคันนี้หรือไม่แน่ก็อาจจะ รีวิว มาสรติ นะครับผม แต่แป๊บนึงนะ ทองหมดละ สีทองหมดแล้ว โอเค โหแต่ของทองกองเต็มเลย โอเค <laughs> คลิปหน้าอาจจะเป็นการรีวิวรถหรือไม่แน่ก็อาจจะ พาไปเล่นด่านอะไรที่มันอาจจะได้ตังค์เยอะขึ้นหรือเปล่าพวกนี้หรือว่า อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวไปเปรยไว้ก่อนว่ารอบหน้าเราอาจจะไปเล่นด่านที่อยู่ตรงเมืองข้างบนกัน เมืองข้างบน น่าจะอันนี้นี่ นี่ครับผมระดับแรกถ้าเป็นของ Hypercar มันอยู่ที่ 9,000 follow แล้วก็ได้เงิน 67,500 แต่ถ้าเป็นขั้น 3 ได้เงิน 94,500 แล้วก็ได้ยอด follow 12,600 ใช้เวลาแค่ 10 นาทีด้วย อาจจะดีขึ้นก็ได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ